สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Maxtime Channel กันเช่นเคยครับ มาบอกกล่าวสิ่งดีๆกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ วันนี้ผมขอแนะนำผ้าไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียมครับ สำหรับเช็ดรถซับน้ำหลังจากล้างรถ ปาดครั้งเดียวแห้งสนิท ผ้าหนึ่งผืนซับน้ำได้ทั้งคันโดยไม่ต้องบิดน้ำออกครับ เนื้อผ้าเขาหนานุ่มปลอดภัยต่อสีรถ ใช้แล้วคุณจะติดใจ ผมเองใช้แล้วก็ค่อนข้างประทับใจมากเลยทีเดียวครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์เขาจะมี 3 ขนาดนะครับ 40คูณ40 40คูณ60 แล้วก็ 60คูณ90 เซนติเมตร ขนาดของผ้าที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นขนาด 60คูณ90 เซนติเมตรก็ค่อนข้างผืนใหญ่เลยทีเดียวครับ เป็นขนาดพอดีพอเหมาะครับสำหรับรถเข็ง 1 คัน หากใครสนใจผมจะบอกพิกัดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ